แฟริง
เออ
นี่นะรถแฟริง
ไม่
ใช่ไหม
ไม่บอกหรอก
ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ให้มันอยู่ประมาณรอบ20นี่แหละยก ยก
สามชาติสามชาติ
เหยียบ พอยก รอบนี้มันจะดังปาด ให้มันเหลือ19แล้วก็เหยียบเหยียบ เหยียบ พอยกขวาเลยแอบขวาไป แอบขวาไป ยก ยกอีกให้มันเหลือ19แล้วก็เหยียบ เอาลองเหยียบดู พอ เห็นไหมเสียงมันจะออก เหยียบ
เรามีผู้ควบคุมข้างหลังนะคะทุกคน
เหยียบ พอ ชะลอก่อนจะเพิ่งเหยียบคลัตช์ให้มันปล่อยไหลให้มันไหลให้มันเบรกของมันเอง
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
นี่เราก็ ห่างๆหน่อยให้เขาถ่ายรูปได้สวย ห่างๆหน่อย ห่างอีกห่างอีกห่างอีก
ใส่เกียร์ไหมพี่
ใส่เกียร์3เดี๋ยวห่างๆก่อนห่างๆก่อนให้เขาเอารูปให้มันสวย ถ้าเราไปชิดเกินมันจะไม่สวย ไปไป
ใส่ให้หน่อย ใส่ให้หน่อย
ไป ไป เบาๆเบาๆ เขาลงถ่ายข้างล่างแต่เราต้องมาควบคุมน้องสาวเราอยู่หน้ารถ เสร็จจากงานนี้เราต้องไปบริจาคเลือดให้พี่ชาย เขาอีก ไป ให้มันอยู่รอบ20แล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์พาร์ทก่อน มันเตลิดแล้วใส่เกียร์เลย
อันนี้เกียร์อะไร
4ว่ะ
ไม่อันนี้มันใหญ่เพราะถ้าเป็นฮิโน่พี่แม็กซ์ใช่ไหมมันก็แบบเปาะขึ้น
อันนั้นเกียร์ low high มันคนละอย่างกัน ของพี่มันไม่ใช่ low high มันเป็น low high อยู่แต่ว่ามันเป็น ZF เหยียบไปรอบ20ลองดูดิมันจะลั่นไหม เหยียบ ยก เหยียบ นี่ไม่ได้กดถ่ายเหรอ เดี๋ยวก่อน แอบซ้ายหรือเปล่า เดี๋ยวใกล้จะถึง ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ยก เหยียบ ยก น้องนุ่นเหยียบ โอ้ยโอ้ยพี่พุทธ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พุทธตกรถ ป้าดูมันไป ชะลอชะลอใกล้จะถึงหน้างานแล้วแหละ แอบเลยก็ได้ น่าจะแอบอ่ะ เอ็งทำไมต่อรถต่อตูดกับคันนี้ล่ะ
แล้วให้ไปต่อคันไหนอ่ะ
ตามสิ่งดินด่วนพอดีเลยอ่ะอุ้ยรถผู้บ่าวเก่า ไม่เห็นเขาลงมาบอกเมื่อกี้อ่ะโอ้เขาจะหนี
บอ
เองไปแล้วนะ
แล้วผู้บ่าวหนูอยู่ไหนอ่ะ
ผู้บ่าวเองก็มาเหรอ
ไม่ได้มา
นี่ก็บรรยากาศ
ที่จะเทดินเราก็เทเลยใช่ไหม
ใช่
นำเงินไปมอบให้ทีหลังบอกเงินเหลือเนี่ยลูกกูตังมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างได้ไหม ถึงหน้างานแล้วครับ เอาอันนี้มันเกาะโบมาตั้งแต่แรกเหรอ ฮะ เอาอันนี้ทำไมประตูเป็นอย่างนี้น้องนนท์ อ๋อมันเป็นไฟฟ้ามาอย่างนี้เหรอ โอ้ ไฟฟ้าไฟฟ้าอ๋อนี่กำลังทำภายในอยู่ อันนี้รื้อพวกคอนโซลออก โอ้มีโบด้วยหอน พื้นที่เป็นยังไง
เขากำลังดัน อยู่ช่างทยอยทยอยเท
ขอทราบ ลองเรียกลูกขายที่มาจากบุรีรัมย์นี่
ไข่บุรีรัมย์ มีใครอยู่ไหมครับ มีครับผมวอสี่อยู่ด้านหลังครับผม ช่างเหี่ยวเราแจ้งว่าอยู่ข้างหลัง
ทราบ มากี่สถานีครับ
ตอนนี้มา2สถานีครับแต่เดี๋ยวจะตามมาอีกประมาณ6สถานีครับ
ทราบครับ รถอิฐบล็อกจะทีหลังรถดินมาก่อน มาฮะ ทราย ทรายเลื่อนมาเลื่อนมาข้างหน้า
เขาตั้งลูกเขาด้วยนะให้ถอดลูกไว้ไหนเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก
ถอดทิ้งไว้ตอนนั้นก่อนบอก
ไม่รู้ค่อยดูก่อน
แล้วใครถ่ายของพี่ให้
เปมมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ หกล้อมาฝั่งนี้ไอ้เปมมาฝั่งนี้เลย
เกี่ยวเลยครับ เอียว
แซม มึงเดี๋ยว โดนเปรไอเลย แบบไหนเนาะนี่ ปูทางให้มันกว้างเลย เนี่ยปูทางให้มันกว้างมานี่ก่อน
แต่พี่อยู่ตรงนี้ก่อน
อย่าให้จมนะ หินใส่ตรงไหนดีคุณ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็รอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ